ญี่ปุ่นเผชิญฝนตกหนัก ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมนะฮะดินโคลนถล่มในหลายพื้นที่บนเกาะคิวชู ญี่ปุ่นเผชิญฝนตกหนัก ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมนะฮะดินโคลนถล่มในหลายพื้นที่บนเกาะคิวชู ทางภาคใต้นะครับของประเทศญี่ปุ่น ล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ 7 นะฮะกรกฎาคมปี 2563 เนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ญี่ปุ่นพบผู้เสียชีวิตจากเหตุน้ำท่วมและดินถล่มหลังฝนตกหนักที่เกาะคิวชูทางตอนใต้ของประเทศเนี่ยนะฮะอย่างน้อย 50 ศพแล้วนะครับ พร้อมทั้งประกาศเตือนภัยฝนตกหนักระดับสูงสุดในจังหวัด ฟุกุโอกะ นางาซากิ และซากะ นะฮะและให้ประชาชนนะครับเตรียมรับมืออันตรายจากฝน เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ขอความร่วมมือประชาชนกว่า 1.2 ล้านคนนะฮะบนเกาะคิวชูเนี่ยให้อพยพไปยังพื้นที่ปลอดภัย และเฝ้าระวังน้ำในแม่น้ำชิคุโกะในจังหวัดโออิตะ เอ่อล้นตลิ่ง รหัสฟ้าชะตาโลกนะครับก็ได้ทำคลิปออกมานะครับหลายคลิปแล้วนะครับ ท่านที่ติดตามมาโดยตลอดนะฮะคงจะพอจำกันได้นะครับว่าเหตุการณ์ต่างๆนะภัยพิบัติต่างๆนั้นเนี่ยนะฮะ มีปัจจัยอะไรบ้างนะที่จะทำให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวน้ำท่วมดินถล่มนะฮะสึนามินะหรือว่าไฟไหม้เนี่ยนะครับก็จะมีจุดปัจจัยต่างๆดังที่เคยได้กล่าวมาบ้างแล้วนะครับ นะฮะเราจะมาดู ในเหตุการณ์นี้กันนะครับ ยกตัวอย่างนะครับภาพรวมกว้างๆเช่นถ้าเราจะดูปรากฏการณ์นะที่เกี่ยวเนื่องกันกับอารมณ์พายุนะครับหรือว่าฝนตกอะไรเงี้ยเราก็ต้องสังเกตดาวพุธ นะ น้ำท่วมฉับพลันเงี้ยก็ต้องมีพฤหัสมฤตยูนะฮะหรือ แผ่นดินไหวใช่ไหมครับก็เป็นอังคารเสาร์เนปจูนนะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เกาะคิวชูนะที่ประเทศญี่ปุ่นในขณะนี้นะครับ เราจะใช้แผนภูมินะฮะประจำเดือนนะ2รูปดวงนะครับในการวิเคราะห์ประเมินสถานการณ์ภาพรวมนะแล้วก็นะฮะแผนภูมินะประจำสัปดาห์มาวิเคราะห์นะครับว่ามีเหตุการณ์อะไรนะแนวไหนจะเกิดขึ้นได้บ้างนะครับมาเริ่มกันเลยครับ จากรูปแรกนะฮะเราจะเห็นชัดเลยนะครับอังคารเนปจูน foreground กุมลัคนานะครับมีอาทิตย์ราหูพุธศุกร์ foreground กุมจุด IC นะหรือปัตตละลัคนา เครื่องบ่งชี้นะครับถึงเหตุการณ์ภัยพิบัติต่างๆความรุนแรงดินสไลด์แผ่นดินไหวนะอะไรพวกนี้นะครับ ในขณะที่นะอีกรูปดวงหนึ่งนะฮะซึ่งคุมนะประจำเดือนเหมือนกันนะครับ นะจะเห็นว่าจันทร์นะครับ foreground นะแล้วก็มีดาวพุธนะครับ foreground นะคุมจุด IC จันทร์กุมลัคนา นะจันทร์กุมลัคนาชี้ถึงเหตุการณ์ที่น่าจับตามองเป็นจุดที่ รัฐบาลให้ความสนใจนะครับประชาชนนะเป็น ส่วนสำคัญเลยนะฮะที่เกี่ยวกับเหตุการณ์นี้นะครับแล้วก็ดาวพุธนะฮะมาแล้วนะครับที่ชี้ถึงเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับพายุลมกรรโชกรุนแรงนะรวมทั้ง ฝนฟ้าอะไรพวกนี้นะฮะ นะเพราะฉะนั้นเราก็สรุปภาพรวมประจำเดือนนี้นะครับได้ว่า เดือนนี้นะที่สถานที่แห่งนี้นะครับมีสิ่งที่น่าจับตามองนะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องของลมพายุนะหรือว่า เหตุการณ์ที่มันสร้างความรุนแรงเป็นภัยพิบัติอะไรอย่างนี้นะครับทีนี้ timing นะครับเรามาดูอีกทีนะฮะรูปดวงประจำสัปดาห์นะครับว่าช่วงไหนนะครับ
นะแล้วเราก็พบว่านะครับอันนี้เป็นรูปดวงนะประจำสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะเห็นไหมครับ pattern นะชุดดาวเดียวกับรูปดวงประจำเดือนเลยนะครับอังคารเนปจูน foreground นะกุมลัคนานะครับมี ราหูอาทิตย์พุธ นะศุกร์นะ foreground กุมจุด IC เห็นไหมฮะ นะแล้วก็เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นนะเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็คือลมนะพายุฝนตกหนักนะครับจนทำให้เกิดน้ำท่วมนะฮะ นะประชาชนได้รับผลกระทบจำนวนมากนะครับมีการอพยพผู้คนนะมหาศาลเลยนะฮะตอนนี้ก็มีผู้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ50 กว่ารายนะฮะนะแล้วก็กำลังตามหาผู้ที่สูญหายอีกด้วยนะครับนะฮะอันนี้ก็เป็นนะเรื่องราวนะครับจากสิ่งที่ ทราบได้นะครับจากจุดปัจจัยทางโหราศาสตร์ ถึงตรงนี้นะครับนะหลายท่านคงจะนะเห็นประโยชน์นะครับว่าการศึกษาในเรื่องเหล่านี้นั้นนะจะช่วยอะไรเราได้บ้างอย่างไรนะครับนะก็นำมาฝากนะครับให้กับท่านที่สนใจนะครับในศาสตร์เหล่านี้นะครับได้ศึกษาร่วมกันนะครับ ท่านใดสนใจสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตาม subscribe นะครับจะได้รับชมข่าวสารข้อมูลอัปเดตอะไรใหม่ๆได้อย่างต่อเนื่องนะครับ